สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuen อีกแล้วนะคะ ก็ถ้าใครเห็นที่คลิป ที่ปกคลิปแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเราเนี่ยของ oshinoko season 2 นะคะ อันนี้เราดูผ่านช่อง YouTube ที่ชื่อ Anime oshinoko เลยนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหม ซึ่งอันนี้เขาก็จะบอกวันบอกอะไรเรียบร้อยเลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ คลิปที่ออกมาเนี่ย มี 1 นาที 7 วิ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะสนุกไหมนะ ดูจากท่าทาง
今回下手な子いないね。
โอ้ ครั้งนี้ไม่มีนักแสดงแย่ๆเลยนะ
役にどっぷり入り込む
มีทั้งคนที่ immerse แล้วก็คนที่เป็นสาย adapt
没入型と、周りの演技をきれいに受ける適応型。演じ方も対照的。見た感じ、あかねちゃんの方が一歩先行ってる感じかな。
ถ้าดูแล้วอากาเนะจังเนี่ยเหมือนจะเหนือกว่าเขา1ก้าวหรือเปล่านะ
わからんよ。
เธอคงไม่รู้สินะ
うちには
ว่าเราน่ะ มีฮิเมคาวะอยู่นะ
姫川がいるから。
เปิดม่าน อู้เพลง เพลง เฮ้ย อู้
あの二人には何があっても絶対に負けたくない。
ฉันไม่อยากแพ้สองคนนั้น
ダメだったら遠慮なく言ってくれ。
ก็แค่บอกเธอว่าฉันต้องทำอะไร
そういう汚れ役も僕の仕事のうちだと思ってるからさ。
ฉันว่าฉันทำงานสกปรก
みんな演技上手。
ทุกคนแสดงได้ดีมากเลย
いい舞台にできると思う。
ดีมากเลย
感動台にちょっと小細工くらいはしておくか。
เราลองทำอะไรดูดีไหม oshinoko อู้ อุ้ยเท่มากเลย
絶対に負けない。
ฉันจะแพ้ไม่ได้ อุ้ยเพลงเพราะมากเลยอะเดี๋ยวขอดูใหม่นะ เอาอันนี้จะเป็น recap ส่วนท้ายเก็บมา1 นาทีเองไม่เป็นไร recap ในอันเดียวแหละ ก็จะเป็นคุณพี่คนนี้บอกว่า
な子い
คราวนี้ไม่มีนักแสดงที่แย่ๆเลยเนาะ 2.5D Stage Tokyo Blade
ないね。役にどっぷり
Immersive Type หรอ ก็คือเป็นนักแสดงสายจมดิ่งปะจมดิ่งดำดิ่ง เป็นนักแสดงสายดำดิ่งกับบท แล้วก็เต็มที่กับบทมากๆ
入り込む没入型と、
กับนักแสดงที่สามารถ
周りの演技を
adapt ให้เป็นไปตามวิธีของตัวเอง ว้าว
きれいに受ける適応型。演じ方も
การแสดงสไตล์การแสดงของพวกเธอเนี่ย เป็นสายที่ค่อนข้าง contrast กันเลยนะ
対照的。見た感じ、あかねちゃんの方が一歩先行ってる感じかな。
พอลองดูแล้วอาคาเนะจังเนี่ยเหนือกว่า1ก้าวหรือเปล่านะ แสดงว่าคราวนี้ตัวละครที่ชื่อว่าฮิเมคาวะเนี่ย จะต้องค่อนข้างสมอู้เราชอบฉากนี้มากเลย แล้วมันเป็นฉากที่แบบว่าเหมือน คานะเนี่ยกำลังแสดงบทอยู่ในโลกของตัวเองอยู่เป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ยเนาะ แล้วแบบอยู่ดีๆฮิเมคาวะเข้ามาแล้วแบบ แต่ว่าเรามี ฮิเมคาวะอยู่นี่นะ แล้วเท่มากเลยอะ คือถ้าสมมุติว่าเรื่องเนี้ยคานะไม่ได้คู่กับ อาควา คู่กับฮิเมคาวะได้นะ เนี่ยแล้วเพลง Fortel G G อันนี้เราอ่านชื่อวงไม่ออก GEMEN เนี่ย แต่เพลงเพราะมากเลยอะเท่าที่ฟังเมื่อกี้ ขอจะไม่เปิดนะ เพราะว่าเผื่อติดลิขสิทธิ์ตรงนี้ แบบเพลงได้มากเลยทั้งสองคน แบบ เอาโหดมาฟันกันเท่เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงขอแปลตรงนี้ก่อน ตื่นเต้นไปหมดเลยอะ Open โอ้โห เพลง Stop winning alright เอาล่ะ นี่เธอยอมแพ้แล้วเหรอ จบเท่านี้ล่ะ ฟึบ แล้วก็ตัดมาที่หน้าอากาเนะบอกว่า ฉันไม่อยากจะแพ้ เป็นครั้งที่สอง I don't want to lose to those two ฉันไม่อยากจะแพ้สองคนนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม แล้วก็เป็นตาแบบ ใครนะ เป็นตาแบบคุณแม่แบบไอ Just tell me if you can ก็บอกฉันแล้วกันถ้าเธอทำอะไรบางอย่างไม่ได้ อ๋อ พี่คนนี้ คนที่เคยเล่นกับคานะแล้วคานะบอกว่าเล่นแข็ง มา นายจะได้มาฝึกฝีมือกัน I think it's part of my job to ฉันคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันในการเล่นบทที่มันค่อนข้างจะสกปรกสกปรก ซึ่งอาจจะหมายความว่าเล่นบทร้ายก็ได้นะ
僕の仕事のうちだと思ってるからさ。
อันนี้คุณเป็นคุณนักเขียนใช่ไหม แววตาเปล่งประกายมากเลย พวกเขาเป็นนักแสดงที่ดีมากเลย ต้องเป็นโชว์ที่ดีมากแน่ๆ
感動だ。
I will give it a little poke ฉันว่าจะลองเล่นอะไรสักหน่อย
ちょっと小細工くらいはして。
In return of emotion อะไรไม่รู้ อารมณ์อะไรไม่รู้ evoke อันเนี้ยไม่รู้ เพื่อที่จะปลุกปะ ปลุกไปรู้ เพลงเพราะมากเลยอะรอดูเลยนะเนี่ย อู้อันนี้คือฉากที่เราชอบ ว้าว ฉากที่แบบทุกคนเปลี่ยนชุดอะเท่มากเลย ฉันจะไม่แพ้เด็ดขาด หูแบบรอดูแล้วนะเนี่ย วันที่เท่าไหร่อะวันพุธเหรอ วันพุธที่3กรกฎาคม 5ทุ่ม อันนี้เป็นตาราง on air ของ oshinoko ใช่ไหมไม่ใช่ตารางโตเกียวเวทเนาะ <laughs> ทำซะดีเกิน เอ้ยแต่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คาดหวังนะในฐานะแฟนของ oshinoko ด้วยคนนึง แล้วก็เป็นแฟนของผู้แต่งด้วยว่าตามมาจาก Love is War เนาะแล้วก็เป็นแฟนของคนวาดภาพเวอร์ชันอนิเมะเพราะว่าเราตามคนวาดภาพคนนี้มาตั้งแต่เรื่องคุสุโนะฮงไกหรือว่าความปรารถนาของเราสวะแล้ว เพราะฉะนั้นชอบนะ ก็คาดหวังค่อนข้างคาดหวังมากๆจากเพลงจากภาพเมื่อกี้ คือรอดูไม่ไหวแล้ว ก็ไว้รอดูพร้อมทุกคนนะคะ แล้วก็อะไรที่เราติดค้างของ oshinoko ไว้ สัญญาว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทบต้นทบดอกให้ทุกคนแน่ๆสัญญานะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วทุกคน ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนะคะ ทุกคน บ๊ายบายจ้า